สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ค่ะออนจะมาแนะนำหนังสือชื่อว่า A Child Introduction to Greek Mythology ค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ชื่อว่า A Child's Introduction to ค่ะ มันจะมี A Child's Introduction to เยอะมาก มี Greek Mythology แล้วก็มี Norse Mythology ซึ่งจริงๆ บ้านออนเนี่ย ซื้อไว้แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า Norse Mythology อันตรธานหายไปไหนแล้ว เรามาดูดีกว่า โอเค บ้านออนห่อหนังสือห่อปกหนังสือไว้นะคะ ถ้าเป็นพวก mythology เขาจะมี family tree แบบนี้มาให้ค่ะ เด็กๆก็จะเข้าใจดีว่าเออเด็กๆก็จะเข้าใจนะว่าใน Greek mythology เนี่ยมีใครเป็นใครใครเป็นพ่อลูกของใครมันก็จะอีลุงตุงนางไปไปหมดนะคะ ถึงแม้เป็น A Child's Introduction นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นเด็กโตอ่านนะคะ เด็กโตอ่านเองนะคะอ่อนว่าถ้าเด็กที่อ่านได้ประมาณ สิบ ขวบ ก็จะสามารถอ่านเองได้นะคะ แต่ถ้าน้องยังอ่านไม่ได้ อันเนี้ยคำศัพท์พวกนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถอ่านให้น้องฟังได้นะคะศัพท์อาจจะเยอะหน่อยนะคะ ในในตอนแรกๆนะ ในตอนแรกๆว่าแบบกรีกมันมามันเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Atlas นะคะ เป็นเราเลยเรียกว่า Atlas เพราะว่าไอ้พวกแผนที่พวกเขาแบกโลกเอาไว้นะคะ แล้วต่อไปเขาก็จะมี twelve Olympian นะคะ มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคนๆไปเลยว่าอย่างซูสคือใครบ้างนะคะ เฮราคือใครบ้างเนี่ย เราจะสังเกตว่าซูสเขาจะมีสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เป็น lightning เฮราก็จะมีสัญลักษณ์เป็นนกยูงนะคะ Hades ค่ะ Poseidon เนี่ยก็เขาจะมีสัญลักษณ์ไว้เป็น อ่าเขาเรียกว่า trident เอ่อไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรพยายามจะนึกค่ะ Hestia แล้วในนี้นะคะ ก็ยังจะมาบอกเด็กๆอีกว่าอ่ามันก็จะมาถึงว่าพอไปถึงสมัยโรมเนี่ยเขาก็จะยิงไปที่โรมด้วยเนาะเพราะกรีซกับโรมเขาก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกัน ก็จะเป็นชื่อเทพเจ้าโรมกับกรีซเนี่ยมาเทียบกันนะคะอ่ะแล้วในนี้นะคะก็มีอะไรอีกล่ะคะก็จะมี ก็จะมีสัตว์ใน Greek mythology หรือเขาเรียกว่านิทานเทพปกรณัมอะค่ะแบบ Centaur อันนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ Gorgons อันนี้ก็ เมดูซ่าก็เป็นกอร์กอนตัวหนึ่งนะคะ เพกาซัสที่เราน่าจะเคยรู้จักดี มีเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีพวก myth มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ myth ก็จะมี Pandora Box นะคะ ว่าเรื่องของ Pandora เนี่ย เป็นไงมาไงนะคะ Pandora ผู้อยากรู้อยากเห็นนะคะ มีเรื่องของ Chariot of the Sun นะคะ มีเรื่อง Atalanta and the Great Race Atalanta เนี่ยวิ่งเก่งมากนะคะ แล้วก็ Atalanta and the Golden Apple Odysseus escapes the Cyclops Odysseus escapes the Cyclops เนี่ยเป็นตอนหนึ่งนะคะของ The Odyssey คือ Odysseus เนี่ย เขาไปช่วยสงรบที่สงครามกรุงทรอยแล้วแล้วก็ขากลับเขาก็ผจญภัยนะคะ คือเขาจะมี Iliad ซึ่งเป็นภาคแรกของสงครามกรุงทรอย เออก็จะเป็นเกี่ยวกับสงครามกรุงทรอย ภาคสองนะคะ ก็จะเป็น Odysseus นะคะ แล้วก็มี King Midas คือจริงๆ เล่มนี้หนึ่งหนึ่งเล่ม อันนี้เป็นตัวอย่างของ Greek mythology เนาะ Norse mythology ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่เสียดายออนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ทำคลิปนี้เสร็จก็ต้องไปตามหานะคะว่ามันอันตรธานหายไปไหน